สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว สงกรานต์รอดแล้ว ราศีไหน ดาวเปลี่ยนดวงรุ่ง คลิปนี้นะคะเป็นการแบ่งกลุ่มราศีที่มีเกณฑ์ว่าดวงดี ในช่วงสงกรานต์นี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับในเดือนเมษายนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ดวงเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีดาวพฤหัสบดีที่จะมีการโยกย้ายราศีหลังสงกรานต์ส่งผลทำให้หลายราศีดวงดีขึ้นมากๆเลยนะคะสำหรับกลุ่มสี่ราศีแรกที่เรียกได้ว่า รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งาน ราศีแรกเลยก็คือท่านที่เกิดในราศีกันค่ะ มีเกณฑ์สุขสมหวังความก้าวหน้ากำลังค่อยๆเกิดขึ้นทีละเรื่องสองเรื่อง แม้ว่าความสำเร็จจะมาช้าสักหน่อย แต่รับประกันได้ว่ามาเยือนอย่างแน่นอนนะคะ ราศีถัดมาก็คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภต้องเหนื่อยสุดๆ เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าชีวิตวุ่นวาย แต่สักพักจะผ่านไป แล้วความสำเร็จความสมหวังจะเข้ามาแทนที่นะคะ ราศีถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพิจิกค่ะ ดวงชะตากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิต ชาวพิจิกมีโอกาสได้เจอสิ่งใหม่ งานใหม่ แรกๆจะเหนื่อย แต่สักพักจะดีและมีความสำเร็จเข้ามานะคะ และอีกหนึ่งราศีก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ ให้อดทนอีกนิดเดียว ดวงของชาวราศีสิงห์เหนื่อยแค่ครึ่งเดือนแรกเท่านั้นนะคะ แต่พอถึงครึ่งเดือนหลังสุดปัง ความสมหวังมาเป็นสองเท่าอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่อีกกลุ่มสี่ราศีที่มีเกณฑ์รวยแบบเงียบๆไม่มีใครรู้นะคะ ราศีแรกเลยก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษค่ะ เรียกได้ว่ายิ้มรับทรัพย์เลยนะคะ ชาวราศีเมษจะดวงดีเรื่องการเงิน มีโอกาสสมหวังเรื่องเงินทองโชคลาภ ยิ่งถ้าทำบุญมาเยอะ ก็ยิ่งมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่ในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีเมถุน ดวงเศรษฐีที่แท้เลยนะคะ ดวงการเงินของท่านดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสได้รายได้จากหลากหลายช่องทาง การลงทุนให้ผลดี แถมมีโอกาสได้โชคได้ลาภอีกด้วยค่ะ ราศีถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ให้เตรียมเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เป็นกระสอบได้เลยค่ะ เพราะว่าเงินทองกำลังหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แถมมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ในเร็วๆนี้อีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่งราศีก็คือท่านที่เกิดในราศีกุมค่ะ มีเกณฑ์ร่ำรวยแบบเงียบๆ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างตัว ยิ่งขยันก็ยิ่งรวยเร็ว แถมยังมีโอกาสได้เป็นเจ้าของทรัพย์ชิ้นใหญ่อีกด้วยนะคะ และแล้วก็มาถึงกลุ่มราศีที่เรียกได้ว่ากราฟดวงพุ่งทะลุเพดานกันไปเลยค่ะ ราศีแรกเลยก็คือท่านที่เกิดในราศีมีน กราฟดวงพุ่งทะลุเพดานนะคะ ดวงดีสองเรื่องค่ะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน เดือนนี้ดวงขาขึ้น หากอยากทำอะไรให้รีบลงมือทำ เพราะมีโอกาสสมหวังดังใจหมายนะคะ อีกหนึ่งราศีก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกรค่ะ ชีวิตของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ความสุขและความสำเร็จค่อยๆทยอยเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีตุลค่ะ หายเหนื่อยเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เพียรพยายามและปรารถนามานาน กำลังจะกลายเป็นความจริงในอีกไม่ช้าไม่นานอย่างแน่นอนค่ะ และเราก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ ดวงพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากๆ อุปสรรคที่มีในช่วงที่ผ่านมาจะผ่านพ้นไป แล้วโชคใหญ่รวมถึงข่าวดีจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเดือนนี้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของดวงที่เปิดแล้วหลังสงกรานต์เป็นต้นไปนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ